is in storm here when Brood War Protoss against StarCraft 2 Terran? Yeah, I think it's gonna be very hard for Ty to start to find some damage. You know, State, I think you're right. Yeah, radiant looks so OP. <laughs> yeah, it does, it does. Man. It does. Gotta get this guy in the caster. It's more OP. It's more OP, I think, in this version of the game. In StarCraft, in StarCraft One. <laughs> แบบทีวก็จะได้มาเล่นยูนิตของตาครับสนะครับส่วนคัสติกครับก็ต้องไปเล่นยูนิตของทางฝั่งตาครับหนึ่งครับเป็นมาสอ์ัพเทอร์เรนเจอโปรตอสนะแต่เป็นโปรตอสตาครับหนึ่งครับอยู่ไม่ดูว่าคัสติกจะเล่นออกมาในรูปแบบไหนครับส่วนทีวก็ได้เล่นของเข้ามือแล้วเดี๋ยวมารอดูกันคือมันเป็นตัวแห่งการแบบใครปรับตัวได้เร็วกว่ากัน StarCraft One Storm is stronger than StarCraft Two Storm. Um, so, you know, and again, you know, it's not totally. I think what I'm saying is true, but I don't know how true it is because we've never seen StarCraft One units used uh, StarCraft Two Pathy. เรสโปโตสขวาบนของแผนที่นะครับยังไงก็ฝาก Discord ดฟอร์มูสตาร์คราฟเอาไว้ด้วยนะฮะลิงก์อยู่ที่เดสคริปชันก็คือดีสอรช่องแหละครับแต่มีเพื่อนๆเข้าไปหวดและมือใหม่ค่อนข้างเยอะด้วยมือใหม่เฟรนลี่มากๆไต่กันระดับแบบเริ่มต้นตั้งแต่บอลยันไดมอนเลยเราเห็นเราเห็นเลยว่าเขาเข้ามาคือแบบรอนตอนนี้ไดมอนเกันลึบลับเลยฮะในดิส Like right here, I don't know, is the gateway supposed to be in the main? It makes sense in Starcraft one versus a Starcraft one Terran, but Reaper's or? So uh. or force away this Reaper. Yeah, haa haa base. Reapers, of course, in some of these matchups, very good against their StarCraft one counterparts. For instance, Zerg and Brood War really struggles at dealing with Reapers in the early game as you don't have Queens to kind of thwart their aggression. Yeah, it's your drones. They just kite the lings until speed is done, which feels like forever. It's when you like call meได้เลยครับ. It was, me really. was actually a problem. A lot of win. didn't realize the implications of having something that could just, you know. <the <the and <the it was basically nerfed to the, the point of irrelevance in some ways in oh. StarCraft 2. It's kind of oh. used as a control play. Um, For the StarCraft 2 people that are watching, this is a much much เท่าก <ração> ับว er. like so ่าทีวยไม่ได้สกาวเลยครับเข้าไม่ได้เลยแต่รู้รู้ข้อมูลมาว่าเจอดากูแล้็ไม่ใช่ไม่ใช่อสวรก่์นะน่ดากูอียครึ่งหลอดสองเม็ดครึ่งหลอดไปแล้ว c o ทางฝั่งนี้สแปมดากูลแล้วครับแล้วก็จะไปอ้าโอเคสูตรสำเร็จผมว่าทางฝั่งคลาสิกก็น่าจะไปเล่นแนวดอกริบิวเวอร์ดอบนอนดอหนอน หรือเปล่าเห็นเร่งสร้างชัตเอร์แต่ทั้งฝั่งที่ว่ครับจะมาดออวิตโมายก่อนแล้วมนเคยกันแล้วตรงนี้ก็เช็คของเลยเอาาราเบิดเด้งไม่ดีครับกลายเป็นเด้งส่งให้ดากูนมายิงตัวเองเอาเวอร์เกอร์ออกมาก่อนนะก็เอาเวอร์เกอร์เข้าไปจ่ายครับ เพื่อไล่เคลียร์วิดูมล์เคลียร์พรอเคลียร์หมดครับทางฝั่งทีวีจ่ายวิดูมล์หมดเลยได้ไปเพียงแค่สองวอร์เกอร์เท่านั้นตรงนี้มาในงานตอบหนอน ทีวายถามว่ารู้ไหมว่าจะโดนว่ารู้แหละมันไม่ตายก้นกุฏิอ่ะมันแรงจริงอ้าครับอย่มาดูกันว่าทางฝั่งคาสีจะปิดเกมนี้ด้วยคอมโบแบบอุยยิงไกลยิงไกลกว่าบังเกอร์โอ้ไม่กสบายละ ยินไกลกับบังเกอร์ครับนี่มันซีแข็งเดินได้จะชัดอเอาสต็อกเกอร์คืนไปเอาดากูลคืนมาละมาแล้วอาวุธนะฟึ๊บ เขายังไม่ดอบนอนนะนี่เขายังไม่ดอบนอนมาแล้วเขาออ้ยของจริงสิกแทงวะสิกแ็งวะเก็บเก็บเก็บหืดนไม่นัดหนึ่งนะก็ยังไม่คมเออยังหลุดโดน คือเราเราได้เห็นดอบดอนที่แบบหนอนแทบไม่โดนนำเมดอ่ะใช่ไครคือวัยก็สภายช็อตไปเลยครับต้องดูว่ายังไงต่อ ฮัตสิก็บอก้ยแมปตั้งใหญ่ฟาร์มก่อนดีครมันตอบหนอนตัวเดียวจบเอาเข้ามาแล้วสี่วอร์เกหลุดไมโครไหมเนี่ยคือบเหมือนกันครับก็ก็เล่นได้ถึงจะดูเก๊กังนิดนึงก็ยังพอไปได้เออยังวอร์เ c อ t อุ้ยเก้า อาจจะเห็น carrier เวอร์ชันสากลหนึ่งก็ไป sky toss นะซัสิบกว่า sky ย o อสก็ได้เนี่ยลูดลูดซะเลยลูดซะเลยมายืนจุ่มอะไรเนี่ยมันหลุดไมโครไมโครแล้วก็เต็มข้อไปดีอุ้ยเจินสติอย่าห้าวกับพี่ ก็ยังชัดนะยังชัดในในส่วนที่เรีแอคชั่นของคลาสสิกดูแบบจะมีความน่ากังวลอยู่ครับออ้แต่นอนนี่แหละจะเปลี่ยนทุกอย่างต้องเร็วกว่านั้นครับก็คือเก็บขึ้นเมดิแวกเลยผมว่าน่าจะรอดอยู่แล้วก็นี่งานสกายทอสตาร์คหนึ่งจริงด้วย แล้วก็สกาวมาแล้วครับสกาวเป็นยูนิตที่ยิงได้ทั้งกล่าวแล้วก็แอนนะมันดีเกินไปฮะสาขาสองเขาเลยให้ฟินิกมาแทนมน คือจริงเกมมัน power spike ไปนานมากแล้วครับก็คือผมว่าดบหนอนตัวเดียวอ่ะน่าจะเคลียร์ได้หมดเลยแต่ถ้าฝันงนี้มาดึงไฟกันกลางแมปเอาไว้ครับอู้มันจะสู้ยังไงก็เจอแลนพลังสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยซิกชงเปิดซิกโหมดไหมเปิดซิกโหมดไหม ไม่เปิดครับเอาหน้าถูเอาหน้าถูทาถูทาถูเข้าไปทาถูเข้าไปจังหวะนี้เอานอนตะเอ้าเอ้าชัตเตอร์เอ้าไม่ไม่เก็บนงเก็บนอนเลยโอเคโอเคโอเคบิงไม่บิงคหลบินรูมเอาบิงไม่ได้ดาร์กูบิงไม่ได้โอเคโอ้คลาสสิกสมเป็นคลาสสิกแฟนแฟาสสิบอกนี่แหละพี่คลาสสิกตัวจริง มุ้ย carrier บินเร็วมากครับแต่จะสร้างอร์เซ c e p t ร r ได้แค่สี่ต้องอัปเกรดก่อนถึงจะสร้างอ n t e r c e p t ร์ได้แบบเต็มจำนวนแปดนะหกหรือแปดนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วตาคำหนึ่งเอาเอายังไงนอนเอายังไงสองน้อน ตอนแรกผมคิดว่าทีวจบไปแล้วนะทําไปทํามามีภาพเฉยเออเอ๋อครับเนอนไว้หนอนไว้เราได้เห็นหนอนตัวเดียววันแมนอามครับนี่หนอนน่าจะสี่ห้าตัวแล้วครับคลาสสิกไม่เกี่ยวกับยูนิตแล้วแหละ ดูทีวีครับว่าจะทำได้ไหมถอนกดดันเข้าใส่ครับผมทางฝั่งครัสสิครับแก๊งสี่นอนแกงสี่นอนกันแก๊งสี่หนอนกับ กับสกายทอสของเขามีทั้งนอนมีทั้งสกายทอสมีทุกอย่างแล้วครับแล้วก็ดาโกนนะยูนิตที่ผมว่าคอมเพล็กซ์ที่สุดละอดดับนอนมาจังหวะนี้ดับนอนมาจ้องเอ้าเอ้าโอเคผ่านไปจบจบจบได้ไปเก้าเวิร์เกอร์ครับแล้วนอนก็ได้พังตัวเองลงไปจังหวะนี้ผมบอกได้เลยโพตอสต้องโถมออกมาให้ได้ ม่งั้นโดนปิดหน้าบ้านโอ้โหพลังจริงๆพลังยูนิตมันต่างกันเยอะมากเลยแล้วทีวายก็จีจีครับไม่รู้จะไปอะไรยังไงจริงๆคือต้องเล่นผมว่าต้องเล่นแอคทีฟจัดจับแหละต้องแบบดอกอินดอบเอาไม่ได้แวกนู่นนี่นั่นคือถ้าเอมูฟใส่กันคือหนอนมันมันติดตามะครับใช่ไหมมันแทบไม่ต้องไมโครเหมือนดิสอรเตอร์เลยครับแล้วคัสติกก็เก็บเกมนี้มาให้กับทีมของเขาได้ครับผม กลายเป็นว่าสตาร์ครับหนึ่งภาพมาแทบจะทุกเกมเลยนะต้องรอดูว่าทีมสตาร์ครับของจะพื้น <even just S 1> ได้หรือเปล่านะขอบคุณเพื่อนๆทวนที่ติดตามชมกันมากนะครับยังไงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมเราเจอทันคู่หนะ้าครับทัวร์นี้เสผมจะยิงทัวร์นี้จบแล้วก็กลับไปดูทัวร์มารุต่อที่ค้างไว้หนึ่งคู่นะพอทัวร์มารุเสร็จ GSL ก็น่าจะกลับมาคลิกออฟต่อแล้ะ I hear.